พี่โกรธพ่ออยู่หลายปีเลยนะจนสุดท้ายอะค่อยแบบว่าจริงๆเขาสอนเรานี่หว่า
อืม
คือถ้าเราเรียนรู้อะจากเหตุการณ์แทนที่จะไปนั่งโกรธอยู่ได้อะมันจะทำให้เราได้สิ่งดีๆจากการกระทำของแต่ละคนใช่ไหม
ค่ะ อืม
เฮ้ยไมค์
คะ
คุณเคยช่วยพ่อล้างรถปะ
ไม่เคยค่ะ
เหรอทำไมอ่ะ
ส่วนมากจะเป็นน้องมากกว่าค่ะ
อ๋อ
หนูแค่แบบปิดน้ำให้เฉยๆ
ลูกสาวใช่ไหมไม่ต้องทำงานหนักมากเฮ้ยพี่เนี่ยลูกชายก็เลยแบบว่าเคยช่วยพ่อล้างรถนะแล้วก็จำได้เลยตอนนั้นอายุ8ขวบ
<laughs> ค่ะ
นะแล้วก็ ล้างรถนี่พอตอนสุดท้ายมันต้องมีเช็ดแห้งใช่ไหม
ค่ะ
เช็ดแห้งเราก็จะมีผ้าแห้งอยู่ผืนหนึ่ง แล้วก็จะไปเช็ดน้ำออก
ค่ะ
จากตัวถังรถแล้วพอผ้าเปียกปุ๊บเราก็บิด แล้วก็เช็ดต่อ
ค่ะ
คราวนี้ไอ้ความที่เราอายุเท่านั้นเนี่ยไอ้แรงบิดผ้ามันก็ยังน้อยอยู่ไงใช่ป่ะสรุปแล้วผ้ามันก็ไม่แห้งจริงไม่หมาดจริงมันก็เช็ดต่อเนี่ยมันก็ยังหลงเหลือ
อืมค่ะ
ไอ้ความเปียกคราบน้ำเนี่ย
ค่ะ
อยู่บนรถพ่อพี่ทำไงรู้ป่ะ
ทำยังไงคะ
พ่อพี่มาเช็ดทับอีกที
<laughs> เหรอคะ
เช็ดทับแบบคือเช็ดคราวนี้แห้งสนิทเลยไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราก็คือ โหพ่ออะ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราอุตส่าห์มาช่วยนะเนี่ยไม่ชื่นชมการ
โกรธใช่ไหมคะ
โกรธเลย
<laughs>
ไม่ชื่นชมการแบบช่วยเหลือของเราเลยเหรอแต่เนี่ยคือจริงๆแล้วเราอะมองในแง่ลบไง
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเรามองในแง่บวกเนี่ยนะ สิ่งที่พ่อทำก็คือว่าเขากำลังบอกเราว่า เวลาเราทำอะไรอะ คืออย่าปล่อยผ่านทำให้มันสะอาดทำให้มันเนียบทำให้มันหมดจด ทำให้มันสุดโอ้จริงๆพี่โกรธพ่ออยู่หลายปีเลยนะ
แล้วตอนนั้นพ่อพี่ไม่อธิบายเหรอคะ
ไม่ได้พูดไม่พูดคือพ่อเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก
อืม
ก็เลยแบบว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะชอบสอนลูกด้วยการกระทำมากกว่า
แล้วพี่ได้ถาม ไหมคะ
ไม่ถามอะงอน <laughs> งอนนี่แบบงอนตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะจนสุดท้ายอะค่อยแบบว่า มานึกถึงเหตุการณ์นี้แล้วก็ โอ้นี่จริงๆเขาสอนเรานี่หว่า
อื ม
จริงๆถ้าเราเรียนรู้อะจากเหตุการณ์แทนที่จะไปนั่งโกรธอยู่ได้อะมันจะทำให้เราได้สิ่งดีๆจากการกระทำของแต่ละคนใช่ไหม
ค่ะ อื ม
ก็เพิ่งมาทำแบบนี้ได้ตอนโตแล้วคุณเป็นไงคุณมีอะไรแบบนี้บ้างไหม
หนูจะเป็นคนที่แบบเวลาทำความสะอาดห้องใช่ไหมคะจะแบบจะไม่แค่กวาดกวาดอย่างเดียวหนูจะทั้งกวาดทั้งถูคือแบบจัดเรียงใหม่หมดเลยอะค่ะก็คือ
อืม
เวลานั้นก็คือทั้งวันค่ะทำความสะอาดใช่ก็คือถ้าทำเสร็จก็คือทำให้มันสำเร็จไปเลยอะค่ะ
อืม อืม เนี่ยครับท่านผู้ชม เวลาที่เรามีอยู่มันมีค่าเหลือเกิน สิ่งที่เราทำแต่ละอย่างมันมีค่าเหลือเกิน อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยสักแต่ว่าได้ทำ ต้องมองว่าเราทำได้แล้วต้องทำได้ดีด้วยนะครับ เหมือนกับที่พ่อผมได้สอน เหมือนกับที่สมายใช้เวลาของเขาเต็มที่ในการจัดห้องทำความสะอาดห้องคลีนห้อง สำหรับคลิปนี้ขอยกความดีให้กับคุณพ่อเชี่ยวชาญเคียงศิริ และติดตามชม 6 คำสอนจากพ่อในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ คลิปโยคะ และอื่นๆอีกมากมายให้ท่านได้ชมกันครับ ถ้าถูกใจถ้าชอบคอนเทนต์ของเรา กรุณากด subscribe และกด notification เพื่อติดตามทุกๆคอนเทนต์ของเราอย่างไม่พลาดนะครับ ขอบคุณมากครับ